ครับผม ก็พ้อผมก่อนนะครับ กับบ่าวแก๋งนะครับ กับช่องบ่าวแก๋งชาแนลนะครับ มื้อนี้ครับยามเช้านะครับ เดี๋ยวสิพามาเลาะนะครับ มาเบิ่งสวนบักสีดาคือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้บ่ไปไสนะครับ อยู่กับสวนครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านะครับ แล้วก็เบิ่งสวนบักสีดานะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งสวนบักสีดาด้วยกันครับ ครับผมนี่นะครับ พาย่างเลาะสวนนะครับ นี่ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ นี่บักนาวครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ภายในสวน นี่นะครับ ลูกของเพิ่นบ่ทันห่อนะครับ นี่บ่ทันได้ห่อ ต้องมาเก็บตกหลายหลายอยู่ครับ นี่นะครับ ลูกก็บ่ทันเก็บ พอเก็บนะครับ มันก็ยังน้อยอยู่ นี่เดี๋ยวพอเบิ่งลูกนี่ครับ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ นะครับ ไป ย่างรอเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับ นี่บรรยากาศภายในสวนนะครับ นี่นะครับ ก็สิมีกล้วยน้ำหอมนะครับ นี่กล้วยน้ำหอม กล้วยน้ำว้านะครับ โอ้ เบิ่งปลีกล้วยครับ นี่นะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ นี่กับเบิ่งสวนบักสีดานะครับ ยังหลายอยู่ครับ บ่ทันได้ห่อนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ ลูกค้าอดใจรอนิดนึงนะครับ เนาะ หลายคนเพิ่นถามมานะครับ มันก็บ่ทันแก่นะครับ นี่ต้นอะโวคาโดนะครับ นี่ เอามาปลูกไว้ลองเบิ่งนะครับ มันสิเป็นหน่วยบ่ล่ะนะครับ นี่ เอามาปลูก ลองปลูกไว้เบิ่งนะครับ นี่ นี่ครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ครับผม กะเช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มันสายแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปดูอันนี้ สิไปเฮ็ดงานก่อนนะครับ ครับผม กะขอฝากช่องนี้ด้วยครับเด้อ กับช่องบ่าวแก๋งชาแนลนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมแหน่เด้อครับ นี่นะครับ กับเกษตรบ้านๆ นะครับ หาอยู่หากินนะครับ ทั่วไปครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ทันได้ไปหากินทางใดดอกครับ เพราะฝนมันก็บ่ตกเนาะ มันถิ่มช่วงไปโดนนะครับ ก็อยู่กับสวนนี่แหละครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ กับช่องบ่าวแก๋งชาแนลนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับ ครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ครับผม สวัสดีครับ